นี่ท่อนสองกำลังแตกมาใหม่ นี่ท่อนสองเหมือนกันครับ หลายท่านอาจจะรังเกียจมองมันไม่สวยนะครับ มันสั้น แต่อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ยังมาคุยกันที่มะเดื่อฝรั่งอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนนี้เป็นกิ่งตอนยังไง กิ่งตอนท่อนที่สองท่อนที่สามหรือท่อนที่สี่อะไรเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูต้นนี้แล้วกันง่ายๆครับ ต้นนี้โคนอยู่นู่นนะครับ ต้นมันยาวสูงมากเลยนะครับ มันก็เลยตอนเป็นช่วงๆถ้าตอนทีเดียวยาวใจก็จะลำบาก อันท่อนบนเนี่ยเรียกท่อนที่หนึ่งนะกิ่งตอนท่อนที่หนึ่งนะมีใบมีกิ่งมียอด นะครับ อันนี้ก็ท่อนที่สองถัดลงมา จะไม่มียอดแล้วยังมีตาอยู่นะครับ อันนี้ท่อนที่สาม อันนี้ก็ท่อนที่สามท่อนที่สองท่อนที่หนึ่งไปแล้ว ข้างบนนี่นี่แตกเข้าใหม่แล้ว แต่ละท่านเคยสงสัยไหมครับ เพราะว่ามะเดื่อ ต้นมะเดื่อต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีกิ่งตอนท่อนที่หนึ่งแค่ท่อนเดียวนั่นแหละเหลือท่อนบนนั่นแหละแต่ทำไมเวลา เข้ามาขาย มันจะมี แต่เฉพาะท่อนบนเป็นหลักเลย ท่อนสองท่อนสามนี่จะหายากจะไม่ค่อยมีหรอกจะมีแต่ท่อนแรกท่อนบนนน เคยสงสัยไหมครับว่าเพราะอะไร ครับ ครับปกติเวลาเรา เอฟกิ่งมะเดื่อเนี่ยนะครับกิ่งตอนเนี่ยสมัยก่อนผมก็เป็นอย่างนี้นะ ก็จอกอยากได้กิ่งสวยๆกิ่งบนมีก้านมีกิ่งเยอะๆอย่างนู้นน่ะสวย อยากได้แบบเนี้ย นะครับ แล้วก็ ราคาก็ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ๆเนี่ย จะสนใจเฉพาะกิ่งยอด นะครับกิ่งบนกิ่งยอดเนี่ย ข้างล่างจะไม่ค่อยสนใจหรอก เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่า มันต่างกันยังไงระหว่างกิ่งยอดกับกิ่ง ท่อนสองท่อนสามนะครับ ไอ้กิ่งท่อนหนึ่งท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยโอเคแล้วครับมันมีใบมียอด หลายยอดนะมีใบบ้างมีกิ่งบ้างมันก็ดูสวยครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมของคนที่จะ เย็บกิ่งมะเดื่อ กิ่งตอนนะครับสนใจพวกนี้มาก ถ้าเจอกิ่งท่อนสองท่อนสามนี่มักจะเมินซะ เป็นที่รังเกียจของคนมือใหม่นะครับไอ้ท่อนสองท่อนสามเนี่ย เพราะอะไรครับเขาอาจจะมองมันไม่สวย มันสั้นจุ๊จูนะครับเดี๋ยวไปดูมันสั้นจุ๊จูเลย มันไม่ใช่ยาวสวยเป็นกิ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้ท่อนสองท่อนหนึ่งออกไปแล้วนะครับนี่ท่อนสองกำลังแตกมาใหม่ นี่ท่อนสองเหมือนกันครับ หลายท่านอาจจะรังเกียจเรามองมันไม่สวยนะครับ มันสั้น แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อเอาไปปลูกแล้วเนี่ยจะได้หนึ่งสองสามสามยอดอันนี้ก็หนึ่งสองสามยอดที่จริงมันมีหลายยอดนะมีสี่ ห้ายอดผมเด็ดมันออกไปเลี้ยงให้แค่พอสวยนะครับ จริงๆแล้วมันก็ดูสวยนะครับแต่ทำไม ไม่ค่อยมีคนเอามาปล่อยเพราะอะไรครับ กิ่งกิ่งท่อนสองท่อนสามเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น ท่อนหนึ่งหมดนะครับท่อนบนยาวๆเนี่ย ก็ไปดูกันครับ จะเห็นว่าไอ้กิ่งท่อนสองเนี่ย นะครับ หรือถัดมาท่อนสามถ้าจะมีต่อก็ตรงนี้แก่ๆ มันเป็นกิ่งที่แก่นะครับพวกท่อนสองท่อนสามท่อนสี่เนี่ยเป็นกิ่งที่แก่มากเลย เมื่อแก่มากเป็นไงครับ มันก็ย่อมมีความทนทานนะครับน้ำเลี้ยงมีความทรหด เวลาเราไปอนุบาลเนี่ยโอกาสรอด มันย่อมมีมากกว่ากิ่งยอดครับอันนี้หนึ่งละ มีมากกว่าแน่นอนนะครับสอง พอลาอนุบาลเสร็จรอดมาเนี่ยจะเป็นพุ่มสวยครับแล้วก็ ยอดที่แตกมาเนี่ยมันก็จะสม่ำเสมอ นะครับเพราะเพราะมันแตกออกมาพร้อมกันเห็นไหมครับเนี่ยมันจะแตกออกมาสวยสม่ำเสมอ ฉะนั้น ส่วนใหญ่นะครับที่เขาปลูกกันเนี่ย เขาก็จะเก็บเอาไว้อย่างผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บท่อนสองไว้ ถ้าไม่จำเป็นจริงผมจะไม่ปล่อย เอาไว้ปลูกทำต้นขายนะครับต้นพร้อมปลูกมันก็จะสวย ไม่ต้องไปแต่งอะไรมากเลยพอรากก็แก่แล้วกิ่งก็แก่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ไวฝ่าต้น ไม่ต้องไปชำไปเสี่ยงชำด้วย มันมีรากแล้วไปปลูก ใส่กระถางสวยๆมียอดสามยอดสวยไหมครับสวยครับพุ่มสวยเลยเป็นไงครับ ก็เป็นที่ต้องการครับ เวลา ซื้อกิ่งตอนเนี่ยอยากได้ส่วนยอดกันไม่ค่อยอยากได้ท่อนสองท่อนสาม แต่เวลาต้นพร้อมปลูก อยากได้ต้นใหญ่ มีกิ่งเยอะๆฮะเป็นไงครับต่างกันไหม เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาปลูกเนี่ย เขาก็จะไม่เอาท่อนสองมาปล่อยหรอกจะปล่อยท่อนหนึ่ง ท่อนบนไปปล่อยท่อนบนไป เพราะมันสวยแล้วก็มือใหม่ไม่รังเกียจ ชอบเพราะมันสวยมันยาวมีใบแต่ท่อนสองเนี่ย มัน ไม่ค่อยจะมีใบ อันนี้ผมปล่อยทิ้งไว้แล้วมาตอนเพื่อจะจะให้มาดูนะครับมันก็เลย รอจนมันแตกยอดก่อน เดี๋ยวไปดูจริงๆนั้นเป็นไง จริงๆแล้วนะครับท่อนสองท่อนสามก็จะเป็นอย่างนี้ เวลานี้ออกรากเห็นไหม นี่ท่อนบน ผมบนเอาอันนี้มาใส่แล้วผมจะไปปลูกเอง ก็ตัดออกไป ก็จะเหลือแค่นี้ท่อนสองเห็นไหมครับมีตาอยู่สี่ตาสามตาหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตัดตรงนี้มันก็เป็นท่อนโดดๆเงี้ยมันก็ดูไม่สวย มือใหม่ก็ไม่อยากจะเอฟหรอกเพราะมันไม่สวย เห็นไหมครับมันสั้นทั้งที่จริงๆแล้วอันเนี้ย ถ้าผมเลือกเนี่ย ผมจะเลือกเอาท่อนสองท่อนสามเนี่ยเวลาเอฟกิ่ง นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งกิ่งมันแก่ มีแรงส่งพลังงานเยอะโอกาสรอดสูงมาก และพอเราไปปลูกปั๊บเนี่ยตามันจะสวยราคาก็ถูกด้วยนะครับ เว้นแต่กรณีที่ต้องการกิ่งยอดเพราะว่าต้องการเอากิ่ง ให้มาเสียบยอดเพิ่ม ก็เลยต้องเอากิ่งตรงนั้นมาแต่ถ้าจะเอามาต้นมาเลี้ยงธรรมดาเนี่ยก็จะเอาท่อนสอง ท่อนสองท่อนสามนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ท่อนสองท่อนสามสังเกตดูได้ครับเวลา เอามาปล่อยเนี่ยให้เอฟเนี่ยราคาจะถูกกว่าส่วนยอด จริงๆแล้วมันน่าจะแพงกว่านะครับแต่ว่ามันสั้นแล้วก็ คนไม่ค่อยนิยม คนซื้อไปเนี่ยครับหมายก็ก็เลย ราคาก็เลยถูก และที่แน่ๆก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาปล่อยหรอก นานๆจะไปปล่อยทีถ้า มีเวลาก็จะไปทำเอง เพราะว่ามันสามารถที่จะแตกเป็นพุ่มสวยนะ แล้วก็เลี้ยงง่ายไม่ต้องเอาไปชำ ง่ายกว่าเอาไปชำนะครับพูดง่ายคือง่ายกว่าเอาไปชำ เห็นไหมครับต้นใหญ่ เสร็จพอนั่นมันจะแตกมาหนึ่งสองสามตาหนึ่งตาหนึ่งนะครับก็จะสวยแล้วเป็นพุ่มสวยเหมือนเมื่อสักครู่เนี้ย ที่อันนั้นให้ไปดูว่าเก็บไว้รอจนมีตาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นท่อนกลางท่อนสองนะครับ เห็นไหมครับมีตาอยู่นี่หนึ่งตาสองสามสี่ตา นี่ผมใส่กระถางสิบนิ้วไว้เลยนี่ล็อกไปเรียบร้อยนะครับ นี่ตา อันนี้เป็น ซี ซี นะครับ เคลวิน คลาบิง เคลวินครับ อะไรล่ะจำชื่อไม่ได้แล้วเรียกกัน ซี ซี จนเคยนะครับตัวนี้เป็น ซี ซี ตอใหญ่เห็นไหมแก่ เดี๋ยวพอมันจะแตกยอดมาเนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่ ถ้าไว้หมดสี่ยอดแตกมาหมดเนี่ยก็เป็นพุ่มสวยแล้วครับอันนี้เริ่มตาออกมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็เริ่มเขียวแล้ว ถึงไม่ครบสี่ได้สองได้สามก็สวยครับเนี่ยเพราะตามันเหลือกมันอยู่แล้วมันไม่ได้มาทางเดียวกันเห็นไหมครับ เนี่ย พอเป็นต้น ใส่กระถางสิบนิ้วเป็นไงครับสวยไหมเป็นพุ่มสวย พอสูงได้สัก ห้าสิบหกสิบเซนก็เริ่มเตรียมตัวปล่อยได้แล้วเห็นไหม นี่ครับหลายคนมองข้ามไปตรงนี้นะครับ ก็ได้แต่มาดูไอ้ที่มันคาอยู่ในตุ้มนะครับไอ้ที่เป็นต้นมันไม่มีแล้ว ครับ ส่วนใหญ่มันไปหมดแล้วนะครับถ้าต้นอยู่ในกระถางไม่ใหญ่ก็ไปหมดแล้ว ถ้าไอ้ต้นใหญ่ก็ใหญ่ไปแล้วนะครับมองไม่เห็นทรงแล้ว ดูไม่ออกแล้วพูดง่ายๆว่ามันมาสั้นไหนนะครับ ครับก็ต่อไปก็ สำหรับมือใหม่แนะนำเลยนะครับมือเก่าเขาคงรู้แล้วนะครับ ว่า ถ้าเห็นท่อนสองท่อนสามมาเนี่ยอย่าอย่าทำเมินนะครับของดี เพราะว่าท่านต้องการที่จะไปปลูกให้มันรอดนะครับผมเลยแนะนำว่า ท่อนสองท่อนสามโอกาสมากกว่านะครับสำหรับมือใหม่ เพราะว่าอะไรมันแก่อย่างที่ผมอธิบายเนี่ยกิ่งมันแก่ ขนาดที่ไม่มีรากเลยกิ่งแก่ๆเขาไปชำมันยังออกราก และนี่มันมีรากไปแล้วตุ้มตอนเนี่ยมันมีรากไปแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปต่อแล้วแล้วก็สวยด้วย ออกมาเป็นพุ่มสวยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยนะครับเอาไปปลูกเนี่ยรอดแน่นอนโอกาสรอดอีกเกินเก้าสิบนะครับ ยกเว้นแต่ว่าท่านอยากจะได้ กิ่งยอดเนี่ย เอาไปเสียบยอดเอาไปติดตาอะไรก็แล้วแต่นั้นท่านก็เลือกเอาท่อนบนไปก็แล้วแต่นั้นก็แล้วแต่นะครับผู้เชี่ยวชาญแล้วมีฝีมือแต่ถ้ามือใหม่จริงๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเห็นท่อนสองท่อนสามอย่าไปติว่ามันไม่สวยนะครับ อย่าทำเมินนะครับ รีบเลย เพราะว่านานๆจะมีปล่อยมาสักทีไม่ค่อยมีหรอกของผมก็ไม่ค่อยไปปล่อยนานๆผมไปปล่อยสักที ช่วงไหนที่มันขี้เกียจขี้เกียจก็จะเอาท่อนสองท่อนสามไปปล่อยด้วย ไม่ได้เอาทำไว้นะครับ ถ้าขยันก็จะเอาเลี้ยงเองหมดนะครับ เพราะอย่างที่บอกแหละมันโอกาสอนุบาลรอดมันง่ายกว่าท่อนอื่นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย กิ่งแก่ ออกยอดมาแล้วเห็นไหม ถ้าไปอนุบาล สักสามสี่เดือนก็ได้ตังค์แล้วเห็นไหมครับ สามยอดแล้วอันนี้ไว้สาม มากไปจะลำบาก เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องคิดลึก กิ่งแก่โอกาสรอด สำหรับมือใหม่จะมีมากกว่า กิ่งอ่อนจริงอยู่กิ่งอ่อนมันสวยนะครับ กิ่งยอดเนี่ยมันสวย แต่ถ้ามือใหม่มันก็ยากหน่อยที่จะประคองไว้ แต่ว่าถ้ามีฝีมือก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไร ได้ทั้งนั้น แต่ที่มาแนะนำวันนี้เพราะว่าเห็นหลายท่านเมิน กิ่งท่อนสองท่อนสามบอกไม่สวยแล้วไม่อยากได้อยากได้ที่มันมีใบสวยๆมีกิ่งสวยๆนะครับก็เลยมีคำแนะนำตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไปพิจารณากันดูนะครับว่า มือใหม่อยากจะได้ไปปลูก ให้มันรอดรอดชัวร์ๆหรือจะเอาสวยๆก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีคำแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ ตอนไม่เพียบเหมือนกันครับเพราะว่า ต้องการจะให้มันถึงโคนเนี่ย ก่อนหมด ก่อนสิ้นหนาวอ้าสิ้นฝนนี้นะครับจะได้แตกเลี้ยงเก็บลูกหน้าหนาวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ